เค อ้าว จริงอะ เฮ้ย อืม ก็ไม่เป็นไรนะพี่รันว่านะ อืม ให้โอกาส อืม ให้โอกาสเป็นดีที่สุด โอกาส คนเรา เอ่อ เอฟ ซี อีหลาน้อยให้โอกาสคนอยู่แล้วล่ะ แม่นบ่ล่ะ อืม ให้โอกาสนั่นแหละนะ บ้านพี่เมืองน้อง รักกัน รักกันแพ่งกัน อืม รักกันแพงกัน อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน พี่รันว่านะ อยู่ที่บุญวาสนาแต่ละคน บางคนมีบุญแต่ไม่มีวาสนา บางคนมีวาสนาแต่ไม่มีบุญ อีหลาน้อยบังเอิญมีทั้งบุญมีทั้งวาสนา กระแสนำพาวาสนานำส่ง เอฟ ซี อ่ะ อ่ะ คอย คอย อ่ะ อ่ะ คอยรักคอยห่วงใย เป็นหนึ่งประดุจ อ่ะ ดวงใจ แล้วก็จะคอย save อีหลาน้อย ส่งเสริมอีหลาน้อยนี่แหละ ยืนหนึ่งอีหลาน้อยนี่แหละ ถ้าไม่มีอะไรกระทบอีหลาน้อยในทางที่ไม่ดี เราก็จะส่งเสริม เราก็จะส่งเสริม แล้วก็เป็นหนึ่งยืนหนึ่งอีหลาน้อย แต่ถ้ามีอะไรกระทบมาหาอีหลาน้อยในทางที่ไม่ดี เราก็ฟอ พร้อมที่จะ support อ่า support อีหลาน้อย save อีหลาน้อยนะคะ พี่รันช่องพี่รันนี่ยืนหนึ่งอีหลาน้อยอยู่แล้วชัดเจน อ่า ช่องพี่รันนี่ชัดเจนนะคะ ชัดเจนคือยืนหนึ่งอีหลาน้อย รักอีหลาน้อย อ่า ป้ายเขาให้ไปร่วมกันทุกคันกับรถทีมงานครับ โอเคค่ะ เทียบอีหลาบ่ได้ดอก พี่สุจิตาขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณมากกับน้อง ซี เค อ่า เค ไอ อืม นะคะ จริงๆ ช่องพี่รันถ้า เอ่อ ถ้าไม่มี ถ้า ถ้าอีหลาน้อย ไม่มีข่าวอีหลาน้อย ไม่อะไร พี่รันก็ไม่ทำช่อง พี่รันก็กลับไปทำเหมือนเดิม นะ พี่รันก็กลับไปทำพากินพาเที่ยวสไตล์ของพี่รันเหมือน เหมือนเดิม เออ ขอบคุณมากค่ะ เอานมบูดก็ช่างหัวมันไปด้วย อ่า พี่รันคงไป เออ ในความรู้สึกความเห็นส่วนตัวของพี่รันนะ คิดว่าไม่อยู่ อ่า คิดว่าเนี่ย พี่รันลึกๆ พี่รันรู้ไง รู้มาว่า อ่า มัน มัน มันอยู่บ่ได้ดอก อืม อ่า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น้อง น้องมานะ เอาไป เอา เอา เอาไปปั้นน่ะดีแล้ว ออกเพลงให้เลย เอฟ ซี มีแค่กลุ่มหนึ่ง ปู่ก็ขอให้น้อง เอ่อ สาวเราโชคดีนะลูก อ่า เช่นกันค่ะ อ่า พี่รันก็ เราก็เป็นกำลังใจให้นั่นแหละ เป็นกำลังใจไป เอ่อ เป็นกำลังใจให้ไปเดินฝันไปตามฝัน ไปตามฝันของตัวเอง ไปหาฝันของตัวเอง ตามฝันหาฝันให้เจอเหมือนอีหลาน้อยของเรา นะ พี่รันว่า อีหล่าน้อยเอ่ออีหล่าน้อยมาได้เพราะไม่เอ่อไม่ใช่กระแสสงสารอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยอีหล่าน้อยของเรานางฟ้าของเราเนี่ยดังได้ดังได้ไม่ใช่กระแสสงสารไม่ใช่กระแสความสงสารนะเป็นกระเป็นเพราะความสามารถของอีหล่าน้อยเป็นเพราะความสามารถของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นความสามารถของน้องล้วนๆอ่าที่น้องเดินที่น้องอ่าเดินเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมันเป็นความสามารถของน้องจริงๆเราต้องยอมรับในจุดนี้แล้วก็เป็นการกิริยากิริยามารยาทน้องก็งดงามไปลามาไหว้น้องก็พูดแบบในความรู้สึกของอีหลานั่นแหละขอบคุณ เอฟ ซี ยกมือไหว้ เอฟ ซี ทุกครั้งที่เราเห็นน่ะที่เราเห็นทุกครั้งที่เราติดตามมาไม่ได้มาเพราะกระแสความสงสารนะคะอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนางฟ้าในใจของพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนเนี่ยทั่วโลกเนี่ยไม่ได้มาเพราะกระแสความสงสารมาเพราะความสามารถล้วนๆนะคะน้องมีความสามารถน้องพกพาความสามารถมามามากมายแล้วน้องยังมีความสามารถอีกเยอะมีใครร้องอย่างน้องได้เอาสิพี่รันกล้าการันตีเลยนะมีใครร้องเพลงอย่างอีหลาน้อยได้สิบสามเพลงรวดเมื่อคืนเนี่ยจริงๆอีหลาน้อยร้องเพลงสิบสามเพลงรวดพี่รันอยากจะให้นักร้องอ่ะอ่ะเบอร์ต้นๆเลยมาร้องเลยว่าคุณจะร้องได้หรือเปล่าสิบสามเพลงรวดยี่สิบเพลงรวดวันหนึ่งน้องร้องยี่สิบเพลงรวดสิบสามเพลงรวดสิบเจ็ดเพลงรวดเนี่ยเอาจริงๆว่าคุณจะจำเนื้อเพลงได้ไหมสิบสามเพลงรวดที่คุณร้องคุณจะจำเนื้อเพลงคุณได้ไหมร้องสดๆนะคะอืมเอาจริงๆ